หมายความว่าจัดประธานไว้ อันนี้คุณ แบบมัธยม นี่เหรอ กลับไปอยู่น้ำนองที่หรอแบบปกติแบบน้ำบ่ ไหนแบบเออแยกออกก่อน
บรรยากาศการคัดเลือกนักกีฬานะคะ
อันนี้ให้เป็น
คัดเลือกประเภทนักกีฬาเพื่อที่จะไปแข่งระดับกลุ่มนะคะ
สุพรรณษานะ ดูแลกลุ่มนี้ก่อนดูแลกลุ่ม ด้วยกันก่อน เพราะว่ามัน นักกีฬาเราซ้ำกัน แบ่งดูแลน้องเป็นชุด
โดยคุณครู
คุณก็จัดเวลาลง
กีฬา คุณครูสรายุทธ
มีตารางเวลาชัดเจนนะ จัดเวลาลงสมมติว่าสิบสองปีลง ถ้า สนามปิงปองเปตองที่มันชนกันให้สลับออกมาหมุนเอาเอง ได้ยินไหมเด็กหญิงสิริการดา
มีเด็กหญิงคนหนึ่ง <laughs> นางแซมอยู่นี่
ดูแลทั้งหมดว่าจะซ้อมใครก่อน เพราะว่าพี่เขาจะไปชนกับ ฟุตบอลเจ็ดคน
หน้าเด็กอยู่พะนะ
ฟุตบอลเจ็ดคนหลังจากคุณซ้อมเสร็จหลังจากฟุตบอลชายลง
คนว่า จะเป็นนักกีฬาประเภทไหนคะคุณครูสิริกันดา
ค่อยไป ยกประตูไปเอง
<laughs> ประเภทวิ่งเนาะ <laughs> วิ่งร้อยเมตร
เยี่ยมไปขุดออกแล้วก็ยกเรามาตั้งไหม เลิก ระเบียบวินัยให้ได้ ทีนี้ ชุดนี้ให้ลูกประกายเพชรกับนี้นะดูแล กับน้อง น้องมาใหม่ด้วยผู้ว่าท่านเห็นฟ้องเขาจับทางบ่ได้ดอก เขาจับทางบ่ได้เขาบ่หูจักเขาใหญ่มาไหมเออเขาบ่ท่านหูจัก สำหรับชุดนักเรียน อันนี้นะครับ เดี๋ยวใครที่ ใครที่ว่างที่มีกิจกรรมกีฬาก็ เดี๋ยว เดี๋ยวนักวิ่งเดี๋ยวมาให้คุณครูทีม
กำลังแบ่งแบ่งประเภทนักกีฬานะคะ เพื่อลงแข่งขัน ระดับกลุ่ม
ไอ้นักวิ่งเดี๋ยวจัด
กลุ่มโพเงินของเรานะคะ
ครับ ก็เป็นอย่างเห็นมันจำมันได้อยู่ว่ามันได้เขียนอย่างนี้
เช้านี้คุณครูก็กำลังจะคัดเลือก นะคะ แล้วก็แบ่ง ประเภทกีฬา แล้วก็แบ่งคุณครูรับผิดชอบนะคะ โดยมี
น่าจะเบิ่งอยู่แหละ
คุณครูสรายุทธนะคะ
น่าจะเบิ่งเขาเจ้าตรวจอยู่ในปีนี้
กำลังมอบหมายหน้าที่ให้กับนักเรียนและก็คุณครูด้วยค่ะ
ครับ เอาโอเคครับถ้า
ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ
ถ้าคุณได้แล้วเวลาให้
พวกนี้ไม่ใช่นักกีฬาก็จะอยู่ฝั่งนี้อันนี้คือนักกีฬา
สองศูนย์เตรียมตัวเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างให้เรียบร้อย สิบสี่จุดสองศูนย์นี่เปลี่ยนชุดนักกีฬาให้เรียบร้อยแล้วก็
มีประเภทอะไรบ้างเดี๋ยวจะถามลองถามดูว่า
ลงสู่สนามเลย พาน้องยืด
นักกีฬาของเราปีนี้เราจะส่งประเภทอะไรบ้าง
อย่าเพิ่งเล่นพาน้องยืดออกกำลังกายครูก็อยู่ด้วยตลอดเข้าใจไหมครับ
เข้าแข่งขันนะคะ
แต่เมื่อวานมันไม่เป็นระบบ เมื่อวานมันมั่วเกินไปเมื่อวาน
คือเราไม่ส่งทุกประเภทนะคะ เราจะส่งเฉพาะ
ดูแล้วมันไม่เป็นระบบวันนี้น่าจะเป็นระบบกว่าเดิม
ประเภทที่เรามีความถนัด
ถ้าเราจะชนะเราเน้นว่าเราได้ทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่ม
อันนี้เป็นจุดประสงค์
พัฒนาเรา อย่าให้เสียชื่อเสียงว่าเราไปแล้วเราไม่ได้แข่งกับเขา ขอให้ร่วมแข่งขันไม่ใช่ไปถึงแล้วแบบ ผู้พาหนูเมื่อยหนูยังไม่อยากแข่งแล้วแต่เราส่งไปแล้วเราเสียค่าใช้จ่ายในการส่ง
อันนี้ประเภทอะไรคะ
เปตอง
เปตอง เปตองสองคน สาม ทีมสาม ทีมสอง แล้วก็ประเภทเดี่ยวเนาะ อันนี้ประเภท เปตองเหมือนกัน เปตองหญิง เปตองชาย อะไรคะ เปตองประถม อันนั้นเปตองมัธยม เปตองกี่ปีคะ อันนั้น สิบห้าปีขึ้นไปนะคะ อันนี้เปตอง สิบสามปีขึ้นไป สิบสองปี อันนี้
แบดมินตัน
แบดมินตันนะคะ แบดมินตันสิบห้าปีขึ้นไป แล้วก็ แบดมินตันสิบสองปีขึ้นไปนะคะ แบดมินตันหญิง แบดมินตันชาย
เทเบิลเทนนิส
เทเบิลเทนนิสหญิงสิบห้าปีขึ้นไปนะคะ อันนี้ นี่อะไรคะ เทเบิลเทนนิสชายสิบสองปีขึ้นไปนะคะ อันนี้
เทเบิลเทนนิสค่ะ
เทเบิลเทนนิสหญิงสิบสองปีขึ้นไปนะคะ เอาอ๋อพวกนี้พวกเศษตัวนี้ พวกเศษบ่มีโตทดตัวนี้อ๋อกองเชียร์ อ๋อกองเชียร์นะคะ ลืมไป สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ อ่ะยกมือหน่อย สู้ไม่สู้ อ่ะเต็มที่นะคะ ขอให้โชคดี ขอให้ได้เหรียญทองกลับมาทุกๆประเภทกีฬานะคะ